เอาเลยครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบผมกะเพรากันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็พบกับมือถือของคุณฟิลนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมในมือถืออีกเกมแล้วนะครับสุขคันษานะฮะมักจะมีเกมมือถือมาให้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะฮะเรื่อยๆนี่ไม่ขาดนะฮะไม่ใช่นะครับโอเคนี่นะครับเรามาพบกับเกม Dragon Encounter หรือเปล่านะครับนะฮะน่าจะชื่อประมาณนี้นะครับจากเกมจากค่าย Playpark นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยพูดเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะเพราะว่า <coughs> มันมีหลายโหมดมากครับมันไม่ใช่หลายโหมดดิ มันมี มันฉีกกฎเกมมือถือเลยคือว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถต่อสู้แล้วก็สามารถลงดันกันได้ด้วยนะครับผมก็คือเกมนี้เนี่ยชื่อ Dragon Encounter หรือพูดในภาษาไทยเรียกว่ามังกรตัวพ่องทำไมต้องดัดเสียงด้วย
พบมังกรตัวพ่อที่จะมาสยบทุกมังกร Dragon Encounter ออกตัวแรงจัดทะลุ1 ล้านดาวน์โหลดใน 2 สัปดาห์ของเกาหลี สัมผัสความแตกต่างตั้งแต่วินาทีแรกที่เล่น มันสะใจกับ Full Action RPG และสุดยอด skill effect ที่ต้องตะลึง ครั้งแรกของระบบ Real Time Party ในเกมมือถือ การันตีความมัน 1000% พบกับ Dragon Encounter ได้บน Store เร็วๆนี้
ทำไมต้องดัดเสียงด้วยมันชื่อเกมว่ามังกรตัวพ่องจริงๆครับผมนะฮะถ้าน้องๆคนไหนเคยเล่นหรืออะไรจะรู้นะครับว่ามันชื่อเกมอย่างนี้นะฮะ เกมนี้นะครับก็จะมี3ตัวละครด้วยกันนะฮะก่อนอื่นก็ ตัวแรกเลยนะครับนี่ตัวนี้อันนี้คือ Warrior นะฮะตัวนี้ผมเล่นอยู่นะครับนะฮะชื่อตัวละครว่ากะเพรานะครับแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆที่อยู่ข้างบนนี่อันนี้เป็น Wizard ก็คือเป็นแม่มดนะครับผมตัวนี้คือ Archer นั่นเองนะฮะนะครับตอนนี้ผมเพิ่งเลเวล2เองเพราะว่าเพิ่งจะมาลองเล่นดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็มีทั้งการให้เข้าเพื่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับสามารถ add เพื่อนเล่นกันได้นะก็ยังไม่ได้ add เพื่อนยังไม่ได้ login Facebook เลยนะครับและอุปกรณ์ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรยังกากๆอยู่นะฮะ mission นี่เพียบเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย mission เนี่ยนะ มาโอเคครับก่อนอื่นเลยนะเราจะมาลองดูกันว่าเกมนี้มันมีอะไรนะครับเผื่อน้องๆที่อยากลองเล่นบ้างก็ dungeon ก็จะมี dungeon special dungeon แล้วก็ extra dungeon นะครับผม ไปกดเข้าเกมไปเลยนี่ผมเพิ่งถึงด่าน2เองนะครับ มาลุยลุยลุยรวดลุยรวด <coughs> อันนี้เป็นโหมด story นะครับผมซึ่ง ผมผ่านเนื้อเรื่องแรกมาแล้วนะฮะอันนี้เป็น ชื่ออะไรสักอย่างจะบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมนะใครไม่รู้สวยมากสวยมากเลยสวยไม่พอนมใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห สคริปต์แม่งเลย เดี๋ยวดูมากไปแล้วจะเกิดอาการหื่นขึ้นมาไม่ใช่โอเคอันนี้ก็จะเป็นการอยู่ในห้อง dungeon นะครับห้องรอนั่นเองก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับสามารถชวนฟิลเอ๊ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่สามารถชวนเพื่อนๆนะครับสมมุติน้องๆมีเพื่อนเนี่ยก็สามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นเกมในมือถือเกมนี้ได้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ฟ้าไป นะครับผมโอเคกดลุยเลยดีกว่านะครับ แชทเฟซชอบเด้งนะฮะต้องเข้าใจ มาแล้วภาพอาจจะเบลอเล็กน้อยนะครับต้องเข้าใจ โอเคอย่างนี้โอเคเลย มาแล้วจ้า โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง โอเค จำ fix skill ได้หรือไม่ที่อธิบายไปนะจำไม่ได้ครับอธิบายว่าอะไรเหรอ fix skill เพื่อผสมเกสกันอื่นอันนี้เป็นยา potion ก็ใช้ได้นะครับเป็นการเพิ่ม MP ด้านบนของเรานะฮะ อะไรอีกเมื่อใช้ skill แล้วนะครับทำให้ MP ลดลงเยอะไหมนะฮะก็คือเมื่อใช้ MP เนี่ย เมื่อใช้ skill MP เราจะลดลงนะครับดังนั้นเรามียาเติมได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเกมนี้ ลงดันได้นะครับและบอกเลยว่าเทพทูนะฮะไม่เก่งนะฮะบอกเลยว่าต้องขยันเล่นแล้วก็ต้องใช้ฝีมือด้วยเกมนี้ครับ นะฮะโอเคโจมตีมาเลย อาเชียอาเชีย โอเคไปต่อครับ มาเอ๊ะทางตันเหรอทางไหนต่ออุ้ยทางนี้มาอีกแล้ว มา กดคลิกอย่างเดียวก็ได้นะครับผมนะฮะกดคลิกธรรมดาอย่างเดียวเลยก็มันก็จะโจมตีให้เองกดค้างเลยก็ได้ เนี่ยปรับจะเข้าไปโจมตีให้เองเลยนะครับถ้าเจอตัวอื่นเจอศัตรูตัวอื่นก็เข้าไปโจมตีให้เองปรับอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยตายอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรออื้อเรียบร้อยไม่รอดไม่รอด ไปครับ อันนี้เพิ่งจะเลเวล2เองแล้วเนี่ยเมื่อถึง dungeon เยอะๆเนี่ยผมจะลงดันคนเดียวไม่ไหวเลยครับดังนั้นเนี่ยต้องให้น้องๆมาช่วยฮะ ประมาณนั้น โอเค เยี่ยม monster ถูกทำลายหมดแล้วย้ายเป็นพื้นที่อื่นนะครับข้างบนหรือเปล่ามาแล้วเหรอ What บอสเหรอ บอสมาเกิดไกลมาก Seed Warrior เมล็ดพันธุ์นักรบโอ้ my god ใครตั้งชื่อวะเนี่ยฮึบอันนี้ท่าพุ่งอันนี้ เฮ้ย โจมตีอะไรวะ โจมตีธรรมดารัวๆครับปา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 บกดใช้ skill ปึ๊บทางไหนวะเนี่ยใช้ผิดทางแล้วไอ้กะเพรา อันนี้ Fix Warrior คืออะไรไม่รู้ เป็นการซ่อมอาวุธหรือเปล่าโอ้ ไอ้ใช้ผิดทางแล้วโอ้โหมันจะแรงว่ะเฮ้ยลบลบเอื้อเอื้อโอ้ย โอ้ย เมื่อกี้แม่งแทบตายโอเคชนะแล้วนะครับ
อะไรมึงอินจังวะ
อินเดฟิล ท่านผ่าน ไม่รู้เหมือนกัน skip skip ไอ้ป้าอ้วน skip ไม่อยากอ่าน skip เกมนี้เนี่ยถ้าให้พูดดีๆเนี่ยมันคล้ายๆกับ เรียกว่ายังไงดีอะ Dragon Nest เวอร์ชัน mobile ฮะ หนุกอะพูดเลยว่าหนุกหนุกมาก และถ้าลงได้เราได้ลงดันกับเพื่อนเมื่อไหร่นี่จะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะครับ
มีลงนายกับเพื่อนด้วยเหรอวะ
มีเกมนี้มีการลงดันกับเพื่อนด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ เราสามารถลงดันกับเพื่อนได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนสักคนผมเลยลงดันกับเพื่อนไม่ได้ <laughs> นะครับ นี่ โอ้โห
โอ้ย
skill แม่งแจ๋วว่ะ แจ๋วว่ะ
skin น่าซื้อว่ะ
skin ก็น่ารัก
อวตารสวยดี
อวตารก็สวย ใช่ โอเค มาถึงหน้านี้อีกแล้ว ไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอ จำวิธีการ enchant อุปกรณ์ได้หรือไม่นะครับ อาจจะเป็นครั้งแรกของเจ้า งั้นลองทำตามคำแนะนำของข้าดูนะ Enchant เหรอ enchant skill อุปกรณ์ อะไรต่อครับ หากจะพัฒนาอุปกรณ์นะฮะ จะต้องเลือกอุปกรณ์ที่จะพัฒนาก่อนนะครับ เลือกอุปกรณ์ที่สวมใส่ ปรับ ยังไงต่อ enchant เหรอ enchant นี่ไง รู้แล้วนะ skip แม่งเลย enchant ปรับ เอาของเดิมมา enchant กด enchant ปั๊บ วิธีอย่างนี้นะครับทำให้ดาบของเรานะฮะ จะมี damage เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผม
ใช่เหรอวะมันแค่เพิ่มเลเวลดิ
ใช่ เพิ่มเลเวลบวก damage ด้วยนะฮะ ของใช้ก็มีอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย โอเค
เฮ้ยมี skill ด้วยไปดู skill ดิ
มี skill มาใหม่แล้วด้วย นะครับผมแล้วก็สามารถ up level skill ได้นะครับ
เฮ้ยเอาวันนี้
เดี๋ยวค่อยใจเย็น
เอาไม่เอาเลยซื้อเลย 50เลย
เดี๋ยว shockwave shockwave skill อะไร shockwave shockwave แล้วก็มี skill อีกมากมายนะครับ ที่เลเวลผมยังไปไม่ถึงก็คือยังเล่นไม่ได้นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็น skill passive โอ้โห skill passive เยอะว่ะปกติเกมนี้มี skill นิดเดียวเอง
เฮ้ยอะไรอะไม่รู้อัพก่อน
เดี๋ยว skill passive ยังเรียนไม่ได้
เฮ้ย นี่อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้อะไรอ่ะ ลดเวลา cooldown นะครับ การหลบหลีกนะฮะ ก็คือ เราสามารถหลบหลีกได้ไวขึ้น
โอ้ แดดแดด
ก็คือมี skill เยอะแยะมากมายนะครับ skill เยอะมากอ่ะ โอ้โหเหมาะสำหรับการเล่นเลยอ่ะ บอกเลยถ้าเล่นไปเรื่อยนี่โหดแน่นอนนะครับผม มา ยังไงต่อดี ลองต่อสู้อีกสักดันดีไหม ไม่ต้องหรอกนะครับ เอาเป็นว่านะครับเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะสนุกมากแน่นอนนะฮะ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะครับDragon Encounter นะฮะ
เนอะ
หรือ Dragon ตัวพ่องนะครับนะฮะ โอเค ซึ่งเกมนี้ก็
ดาวน์โหลดฟรีครับ
บอกเลยผมก็ไม่มีเพื่อนและก็ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับ ก็เกมจากค่าย PlayPark นะ
โหลดได้ครับ iOS และ Android
ถ้าใครๆรู้จักเกมค่าย PlayPark จะรู้เลยว่าเกมนี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับผมนะฮะชมไว้ก่อน
ใช่
นะค่ายนี้ไม่เคยทำเกมให้ใครผิดหวังนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ KraProw ก็ขอลากันไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็ see you again ยี่เฮลแล้วเจอกันนะครับ เจอกัน part หน้าหรือจะเจอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ใครที่ติดตามเกมอื่นอยู่อาร์คก็ถามไอฟิลเลยครับฟิล
อืม
อาร์คจะ cast เมื่อไหร่ครับเพื่อน
อืม ดูก่อนอ่ะ ช่วงนี้ติดเรียนกับไม่มีเวลาด้วย
นะครับฟิลเขาไม่มีเวลานะครับ
งานเยอะ
ติดหญิงนะฮะก็เลยไม่มีเวลามา
งานกูเยอะ
cast ARK นะครับผมก็โทษในฟิลมันนะครับที่ฟิลโหดร้ายนะฮะโอเคครับผม
เหี้ยไม่เกี่ยวกับกูเลย
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ KraProw แล้วก็ KraProw ในเกมก็ขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ see you again ยี่เฮลแล้วเจอกันนะครับนะฮะอย่าลืมมา add เพื่อนกันล่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า